สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาเด้อ กินกัน โอ้ย แห้งหมดแล้วมั้งเนี่ย คลุกก่อน <laughs> คลุกก่อน คลุกก่อนเพื่อนๆ อื้อหือ นี่เห็นไหม ติดบ้านติดเรือนไว้อย่างละห่อสองห่อ เวลาอยากกินก็ไม่ต้องไปตลาด ลำบากแต่ถั่วงอกนั่นแหละ เพราะกว่าจะได้กิน <laughs> อืม ก็ใช้ได้อยู่นะ อืม เส้นแห้งสำหรับผัดได้อยู่ วันนั้นยายผัดเส้น เส้นสด มันเหนียว อันนี้ไม่ค่อยเหนียวหรอก แต่ว่ามันไม่ค่อยติดกัน อืม ยังอ่อนๆอยู่ ไปเก็บมาคั้นส้มพอ ถ้า ถ้ามันแก่มันจะเหนียว ไม่ค่อยอร่อย อันนี้อ่อนๆ อร่อยอยู่ ขนาดปากไม่ค่อยได้รับรส กลิ่นไม่ค่อยได้รับรสนะ ทั้งปากทั้งจมูกเลยยายนะ จมูกยิ่งกว่าปากอีก ใครมียาอะไรบอกยายหน่อยเนาะ ทั้งจมูกทั้งปากเลย ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้รับรสไม่ได้รับกลิ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยายได้กลิ่นน้อยมาก อร่อยมาก อืมใช้ได้ ติดมา <coughs> ปีละสองสองปีละสองสามซองพอ ติดกระเป๋ามา อยากกินไอ้นั่นอะ ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บน้ำข้น ที่ยายสั่งมาวันก่อนอร่อยอร่อย ที่ยายขายนะ อืม สวย อืมน่าสวยนะ ดูจาน จานใหญ่มาก คิดถึงขนมครกสมัยโบราณ อันนี้มันไม่ค่อยชอบน้ำเยอะ ไปปลูกเอาไว้ที่นาตรงที่สูงสูง เวลาจะทำขนมครกก็ไปตัด ตัดแล้วมันก็ขึ้นใหม่ ขนมครกสมัยก่อนไม่รู้จักใส่ เผือกใส่ข้าวโพดใส่อะไรหรอก ใส่แต่อันนี้แหละ ขนมครกโบราณ ใส่ข้าวต้มด้วย อืม ใครเคยกิน อืม อ่ะ พอแล้ว เอาไปกินไลฟ์สดต่อ อืม อืม ไม่อิ่มหรอก แล้วไลฟ์สดไม่มีอะไรกิน มีอยู่ของกิน แต่ว่าเดี๋ยวจะไปกิน กินตอนนี้อิ่ม ไลฟ์สดกินอีก อิ่ม ขยับไว้ อืม กำลังลังเลเก็บไว้ ทำก๋วยเตี๋ยวกิน อร่อย ไป บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ